อืม ไม่รู้ ตอนครับ 25 บาท 25 บาท
รักเป็นเล่นไป
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานล็อตนี้กันบ้างนะพี่นะ สเวตเตอร์ ฮูด นะคะ สเวตเตอร์ ฮูด นะคะ สเวตเตอร์ ฮูด นะ Falcon Hood Sweatshirt เรามาดูกันว่า งานล็อตนี้เนี่ยจะปังจะเลิศขนาดไหนประมาณไหนนะคะ ใครรับรีวิวพิมพ์รับนะคะโปรโมชั่นตัวนี้ 3,500 บาทจัดเหลือ 2,990 บาทจ้ะพี่จ๋า ตัวนี้จะไม่รวมส่งนะคะตัวนี้จะไม่รวมส่งนะคะเนื่องจากเป็นสินค้าจัดโปรโมชั่นแล้วนะคะคุณพี่ขาเป็นสินค้าจัดโปรโมชั่นแล้วนะคะงานตัวนี้จะไม่รวมค่าจัดส่งนะคะค่าส่งเนี่ยพี่จ่ายกับขนส่งตอนรับสินค้าได้เลยนะคะพี่โอนเฉพาะ ค่าสินค้าเท่านั้นนะคะ ตกเฉลี่ยตัวละประมาณ 25-30 บาทในกระสอบค่ะพี่คะ ตกเฉลี่ยตัวละประมาณ 25-30 บาทในกระสอบค่ะพี่คะ มาดูกันพี่คะ มาดูกันพี่คะ ล็อตนี้จะออกงานยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้ยมันพองทันทีเลยนะ อัน พี่สเวตเตอร์ไม่จำเป็นต้องใส่แค่หน้าหนาวนะหนูบอกเลย หน้าร้อนเขาก็ใส่กันเยอะมากค่ะ หนูบอกเลยว่าเขาใส่กันเยอะมากนะไม่ใช่แค่ว่าแบบเอ้ยสเวตเตอร์ใส่แค่หนาวอย่างเดียวนะ ช่วงเนี้ยเขาก็ใส่กันนะคะใส่เป็นเขาเรียกว่าใส่เป็นเสื้อคลุมอะใส่เป็นเสื้อคลุมหรือว่าแบบบางคนเนี่ยใส่ขับรถนั่งรถใช่ไหม ใส่คลุมใส่ไปห้างนะใส่แบบ เนี่ยนะคะ ไม่เป็นไร นี่เลยพี่ นะคะใครอยากได้กระสอบใหม่พี่แคปหน้าจอไลน์นี้ได้เลยนะใครอยากได้รีวิวพี่พิมพ์รับได้เลยเพราะตัวนี้หนูจัดโปรโมชั่น
สวยมาก
ตัวนี้หนูจัดโปรโมชั่นนะคะสเวตเตอร์วูด
มีหมวกนะ
นะคะหนูจัดโปรโมชั่น นะใครๆเขาก็ใส่กันค่ะพี่ เฉลี่ยตัวละประมาณ 25-30 บาทในกระสอบค่ะนะคะเป็นสินค้าที่เราขายในราคาโปรโมชั่นจะไม่รวมค่าจัดส่งนะพี่นะ จะไม่รวมค่าจัดส่งนะคะตัวนี้เพราะว่าหนูขายเป็นราคาจัดโปรโมชั่นให้แล้ว
อันนี้เป็นฮูดแขนกุด
เนี่ยนะคะพี่ดูงานก่อนได้เลยค่ะ ดูงานก่อนได้เลยนะคะดูงานก่อนได้เลย มีทั้งคอกลมนะคะมีทั้งแบบซิปนะมีปนกันพี่จ๋า นะคะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่างานกระสอบล็อตนี้จะออกแบบยังไงประมาณไหนนะคะงานจะออกยังไงประมาณไหนเนี่ยพี่สีดำเรียบๆถ้าพี่ซื้อพวกแบรนด์พวกยี่ห้อสีดำเรียบๆตัวหนึ่งก็เป็นพันแล้วนะ นี่นะคะสวยพี่ผ้ากำลังดีไม่หนาไม่บาง งานแจ่มโอเค นะไหนไม่แขวนหน่อยค่ะ ตัวนี้แบทแมนนะ ใช่ไหม แบทแมนนะคะ สวยมากพี่นักศึกษาเขาใส่กันเยอะมากเลยนะ
อันนี้ของใหม่เลยเนี่ย
นักศึกษาใส่กันเยอะมากเลยนะใส่คลุมแบบ
สวยมาก
ว่าคลุมกับชุดนักศึกษา เนี่ย
ป้ายใหม่เอี่ยม
นะคะตัวนี้น่าจะเป็นงานใหม่นะคะคือยังไม่ได้ซักค่ะป้ายยังแข็งอยู่เลย
บอย
ไม่แขวนค่ะขอไม่แขวนมาฝั่งนี้เลยค่ะ
พี่หมีตัวนั้นสวย ขายต่อไหมซื้อกระสอบนี้เลย
ขายยกกระสอบเลย
แบ่งกัน
เอาไปคนละกี่ตัว
เดี๋ยวพี่ซื้อต่อตัวหนึ่ง ใครจะซื้อกระสอบนี้
เดี๋ยวครึ่งตัวเลย
พี่ดูนะ พี่เขาใส่กันเยอะมากค่ะเขาใส่กันเยอะมากนะคะ เนี่ยดูดิ คือจะบอกว่าพี่ปูไฮเอาไม้แขวนมาทั้งหมดเลยค่ะ ขี้เกียจเรียก
สวยทุกตัวนะพี่เนี่ยสวยทุกตัวนะ
เฉลี่ยราคาถูกพี่ น่ะ
ตัวนี้สวยไหม
สวยมาก โอ้งานดีว่ะ ใหม่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ งานดีมากเลยอ่ะ
โอ
ไซส์ M นะดูดิ
้
โอ้ยไม่แขวนไม่พอเต็มราว สีสวยนะคะสีสวย
ถ้าแขวนก็คงได้แขวนทั้งกระสอบอ่ะ
<laughs> เอาเฉพาะที่ไม่แขวนเรามีพอแค่นั้น
งานสวยทุกตัว
งานสวยทุกตัวจริงๆสภาพใช้ได้เลยรับรีวิวได้ทุกตัวจ้ะ
ไซส์ไม่ใหญ่มากด้วยนะ
ไซส์ดีนะ เนาะ M รับรีวิวได้ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบค่ะเปิดกระสอบแบบไหนได้แบบนั้นจ้ะพี่ รับรีวิวได้ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบนะคะเปิดกระสอบแบบไหนได้แบบนั้นค่ะ เปิดกระสอบแบบไหนได้แบบนั้นเลยนะคะ
สกรีนแน่น
ตัวนี้เป็นงานจัดโปรโมชั่นนะพี่นะหนูจัดโปรโมชั่นให้นะคะ 3,500 เหลือ 2,990 บาทนะคะ ดูนะคะ เฉลี่ยราคาถูกค่ะจะบอกว่า นักเรียนนักศึกษาเด็กน้อยนะคะ เด็กโตเด็กใหญ่เด็กไม่รู้แหละนั่นแหละใส่กันเยอะมากพี่นะคะ บางคนเนี่ยก็ใส่เป็นเหมือนกับเสื้อคลุม นะคะเสื้อคลุม
กันแดดได้
ใช่กันแดดกันลมอะไรก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยวผิวเสีย
กันแดดกันลมกันฝน
ฝนไม่ได้เปียก บางตัวมันก็ไม่ได้หนานะพี่ผ้ามันกำลังดีนะ เนี่ย
ว้า
สวยไหม
ใหม่เอี่ยมเลย
โอ้นี่เหมือนตัวเมื่อกี้
ฝาแฝดใส่คู่ใส่คู่
อ่ะ
ใส่คู่
เจอละเจอคู่ละเจอเนื้อคู่ละ
มีของหมีอีกตัวหนึ่ง
อ้าวโหนี่เป็นงานใหม่อันนี้เอาไปขายเป็นงานมือหนึ่งได้เลยอ่ะ
ใหม่เอี่ยมเลย
ใหม่เอี่ยมเลยอ่ะงานใหม่อันนี้เอาไปขายเป็นงานมือหนึ่งได้เลยอ่ะ
ใส่ได้ครบนะคะ
ไปแขวนเป็นเซ็ตงานมือหนึ่งได้เลยอ่ะ
ผัวเมีย 3ตัวก็พอดีผัวเมียกิ๊ก
เจอลูกดีไหม ไซส์ดีนะคะ M L XL นะคะถือว่าเป็นไซส์ปกตินะคะ
สกินสวยนะ
แล้วทรงเนี่ยอ่ะตัวนี้นะคะแชมเปี้ยนค่ะพี่หาแชมเปี้ยนค่ะ สีดำนะคะสีดำนะคะ สีดำนะคะแล้วตัวนี้คือปักนะพี่นะไม่ใช่สกรีนนะปักนะ เนี่ยอ่ะ เผื่อใครแบบว่ามาดูไม่ทันตอนไลฟ์แล้วมาดูย้อนหลังกันนะ
ชมพูก็สวยนะพี่เนี่ย กินแน่นเปี้ย
เนี่ย หลายคนเนี่ย ตอนนี้ยังถามหากันอยู่นะสเวตเตอร์เนี่ยยังถามหากันอยู่นะ
อันนี้คือได้ทั้งครอบครัวแล้วตอนเนี้ย
โอ้ โอ้นั่นมาอีกแล้ว
เอาไปทั้งครอบครัวเลยของใหม่ด้วย
อ้าวนั่นไงโอ้โหเยอะเลยอ่ะ
หมีนี่
อันนี้เป็นงานใหม่มือหนึ่งปะเนี่ย
ครอบครัวเลย ได้ทั้งร้านเลยค่ะอันนี้ลูกกระสอบที่เจ้าของร้านเรานะคะ
ไม่ติดมันแล้วกระดุมอารมณ์เสีย เป็นแบบกระดุมพี่
แต่พอดีแล้วเท่ากับลูกน้องเจ๊แล้ว
ใช่จริงเหรอเพราะแต่ไซส์มันก็ไอ้นี่นะไม่เท่ากันใส่ไม่ได้
ใช่ไม่ได้
บางตัว S บางตัว M บางตัว L พวกแกใส่ไม่ได้
ไม่ต้องใส่ซิปใส่ได้
ฮะปลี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 
นี่
ปลี
หกตัวติดโตในขวด
เจ๊ได้ครบลูกน้องแล้วใช่ไหม
มึงเอาตังมา 2,900 เดี๋ยวกูขายให้เลย
พอได้500 500ก็ครบแล้ว2,000
500 500อุ้ย8 คนกูได้ 4,000 เลยอะ
ก้อน ก้อนค่ากระสอบอีกใครคิดเนี่ย
8 คนได้ 4,000 เลยเปลี่ยนใจถ้างั้น
ใส่ทำงานก็เหมือนกันแล้ว
โอ้โหใส่ทำงานเลยใช่ไหม
เออ
เจ๊นี่มันยี่ห้ออะไรนะ
ฮะ ฟิล่า
สวยดิ
เอออ่ะยี่ห้อเยอะนะ นั่นฟิล่าพี่ โอ้นะ ดู
นี่ไง
เท่มากเลยนะคะ เป็นออกแบรนด์กีฬานะคะเป็นแบรนด์กีฬา
อันเนี้ย
อันนี้ อ๋อนี่ออกแบรนด์กีฬาเยอะพี่ออกแบรนด์กีฬาเยอะนะคะ ที่สำคัญคือชอบตรงที่ว่ามันเป็นโทนสีดำเยอะ
เฮ้ย เนี่ยชอบมากแบรนด์เนี้ย
มันเป็นโทนสีดำเยอะพี่มันเป็นโทนสีที่แบบ
ทำไม
อ๋อยี่ห้อดีว่ะทอมมี่พี่ดูดิโอ้ สวยทุกรถเลยนะรถก่อนหน้านี้มาก็สวยนะ ดูดิอ่ะมือหนึ่ง30 บาทซื้อไม่ได้นะคะราคานี้ มือหนึ่ง30 บาทซื้อไม่ได้นะคะราคานี้แล้วไม่เข้าใจคือแค่ตรงนี้มึงทำเป็นสองสีทำไมเนี่ยโอ้ดูดิ แค่มีทอมมี่แค่นี้นะ
โอเดวี่
นะเรียบเรียบแต่หรูทอมมี่ค่ะ
โอเดวี่
โอเนวี่โอ้ยี่ห้อดีอ่ะยี่ห้อดีไซส์ XL พี่ ยี่ห้อดีมากงานดีค่ะ งานสวยนะคะตัวนี้กระสอบเบอร์หนึ่งนะคะกระสอบเบอร์หนึ่งจัดโปรโมชั่นกระสอบเบอร์หนึ่งจัดโปรโมชั่นและดูลายแต่ละตัว ดูลายแต่ละตัว นะคะจัดราคาโปรโมชั่นค่ะตัวนี้กิลเด้นจ้ะ จัดราคาโปรโมชั่นกันค่ะคุณพี่ขานะคะไม่ใช่ของค้างสต็อกนะคะสเวตเตอร์ทุกตู้คอนเทนเนอร์มันมีมาอยู่แล้วพี่
แต่ราคาไม่เบอร์หนึ่งเลยนะมันเบอร์สามเลยนะราคา
คุณภาพเบอร์หนึ่งแต่ราคาแบบ ถูกมากนะคะพี่ดูนะโทนสีพื้นที่เป็นแบบสีดำสีกรมท่าสีเทาเป็นโทนสีที่ขายง่ายขายดีแล้วเป็นโทนสีที่ชายก็ได้หญิงก็ได้นะคะใส่ได้หมดเลย คือมันไม่ใช่ของค้างสต็อกแต่อย่างใดนะคะ เป็นของใหม่นี่แหละค่ะทุกตู้คอนเทนเนอร์มันมีเข้ามาทุกรอบค่ะ
สวยทุกตัวเลย
มันมีเข้ามาทุกรอบนะคะ บางคนก็อาจจะเก็บไว้ขายช่วงหนาวใช่ไหม แต่หนูอะขายทุกเทศกาลค่ะเพราะว่าลูกค้าเขาใส่กันทุกเทศกาลค่ะ เขาใส่กันตลอดค่ะ บางคนเขาก็ใส่คลุมไงนะคะมีทั้งซิปมีทั้งสวมนะคะปนกันหลักๆแล้วนะคะไซส์จะดีมากพี่จ๋าเนี่ยดูดินะคะเนี่ย ถ้าพี่อยากจะเห็นเนี่ยนางเอกมิวสิกวิดีโอ Shape of You นะคะนางใส่โอ้ชอบ เนี่ยเป็นแบบสวบนะคะคือผ้าบางตัวมันก็ไม่ได้หนามากพี่ ใครรับกระสอบนี้ก็อุ้ยสวยอ่ะสวยอ่ะ เนี่ยนะคะ ไม่ได้รวมส่งนะพี่นะเพราะเป็นสินค้าที่หนูจัดราคาโปรโมชั่น นะคะ โอ้แต่ละตัว งามว่ะ ดูดิอันนี้เป็นลายนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม โอ้เท่มากเลยนะ เท่มากเลยอ่ะมีกระเป๋าด้านหน้า อือหือ สวยสวย สวย หญิงใส่ได้ชายใส่ดีใส่ด้วยกันได้เลยพี่ใส่ด้วยกันได้เลย ใส่ด้วยกันได้เลย งานสวยค่ะสภาพดีค่ะกิลเด้นนะคะ งานสวยสภาพดีค่ะตำหนิไม่มีนะพี่นะ เบอร์หนึ่งค่ะกระสอบเบอร์หนึ่งค่ะกระสอบเบอร์หนึ่งราคาถูกค่ะ ได้ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบค่ะค่ะรับสอบนี้ก็ได้ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบค่ะ ใครอยากได้สอบใหม่ก็ได้ค่ะแคปหน้าจอมาเลย แคปหน้าจอมาได้เลย หนูจะบอกว่างานสวยทุกตัวพี่ดูสภาพของงานได้เลยค่ะ พี่ดูสภาพของงานได้เลยนะคะ ได้ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบค่ะเราเปิดให้พี่ๆเห็นกันนะคะเราเปิดให้พี่ๆเห็นกันเลยนะคะ งานดีงานสวยนะคะเฉลี่ยตัวละ25 บาท นี่คือเฉลี่ยนะคะเฉลี่ยมันอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้พี่ หนูก็เฉลี่ยเป็นกลางๆนะคะเป็นแรงกลางๆนะคะกิลเด้นนี่หลายตัวนะพี่นะแล้วโทนสีสีดำเป็นสีที่แบบขายดีมากนะขายดีมากนะคะ โทนสีสีดำเป็นสีที่ขายดีมากและไซส์ดีนะคะไซส์ดีถือว่าเป็นไซส์ปกติทั่วไปพี่จ๋า
ได้สวย
ตัวนี้ H&M ค่ะตัวนี้ H&M นะคะ H&M ค่ะ ตอนนี้ในห้างขายกันเต็มเลยค่ะพี่
อันนี้หมา
ในห้างขายกันเต็มเลยค่ะสเวตเตอร์คอกลมสเวตเตอร์ hood นะคะขายกันเต็มเลยพี่ต่ำๆก็ประมาณ 1,300 ค่ะ สีขาวนะคะเรียบๆเป็นงานซิปนะพี่นะ สวยค่ะสวยสวย งานดีพี่งานดีนะ Outdoor ค่ะ 2XL เป็นซิปนะคะเป็นซิปนะคะ ใส่เป็นเสื้อคลุมยังได้เลยพี่ ไซส์ S นะคะไซส์ S แต่ถามว่าเล็กไหมไม่เลยเพราะมันเป็นทรงผู้ชายพี่ เนี่ยสีแบบ ตัวนี้รีวายจ้ะโอ้ย รีวายจ้ะพี่จ๋า รีวายจ้ะ สวยมาก สวยมากพี่ ใหม่มากเลยอ่ะ ใครรับสอบนี้ก็ได้ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบนะคะเห็นทุกตัวที่รีวิวนะคะได้ทุกตัวเลยนะคะ สวยสภาพดีค่ะ
ไม้ไผ่
ไม่ไป จบ งานปักนะคะพี่หางานปักนะคะ เนี่ย
ต้องเชื่อโ
งานสวยๆหาจากไหนราคานี้ ใครที่ขายนะคะใครที่ขายอยู่ ใครที่ขายอยู่ มอสซิโมจ้ะ ยี่ห้อดังๆทั้งนั้นเลยพี่ ยี่ห้อดังๆทั้งนั้นเลย ยี่ห้อดี
มาซิโมอีกตัว
มอสซิโมอีกตัวหนึ่งค่ะโอ้โหยี่ห้อแบบว่า สัดส่วนคือยี่ห้อแบบเยอะมากเลยในกระสอบ เนี่ยงานซิปใส่คลุมได้พี่ งานซิปใส่คลุมได้เลย
คุมร้อน
อ่ะฟรุตค่ะฟรุตก็มาจ้ะ งานดีมากค่ะพี่ขา
ใบไม้ใกล้แล้ว
งานสวยสภาพดีมากค่ะ จัดเต็มมากเลยนะ
ดูพูดสิครับ ฉันจะบ้า
Victoria's Secret จ้า โอ้โห
เดินมาแล้ว
ยี่ห้อดีนะคะยี่ห้อดีนะคะ
สวยด้วย
ยี่ห้อดีงานดีค่ะงานปักนะพี่นะงานปักนะคะงานปักค่ะ สวยมากๆเลย
ใส่ไม่กลับ
นี่ขนาดไซส์ S นะพี่ดูนะ คือมันเป็นทรงที่แบบ ผู้ชายใส่ได้อะผู้หญิงใส่ได้อะคือไซส์แบบว่าใส่ด้วยกันได้อะนะคะ Los Angeles
อะไรนะ ปัตตพ่อเอเชล
Gildan นะคะ Gildan สวยๆ งานดีมากเลยอะยังไม่หมดอีกเหรอ อะไรวะ
พี่ปูซุ่มไว้
เอา
มีแต่สวยๆเนี่ย
งานสวยทั้งนั้นเลยอะ เนาะโทนสีสวยมากเลยอะดูดิ Gildan ออกหลายตัวเลยอะ
สีที่ชอบจังเลย
แล้วเป็นโทนสีแบบอย่างเงี้ยเรียบๆอย่างเงี้ยออกดีอะ
มาก
โอ้ดูลายนะพี่นะดูลายนะ นี่ Gildan อีกแก งานโคตรดีอ่ะ
สีเข้ม
น้องดำก็ดำสวยมากเลยอ่ะ อือหือ โอ้ลายสวยมากเลยอ่ะแต่ละตัว นะไซส์ S นะเนี่ย ดูดิดูลายดิ
ผ้าดีอ่ะจริงเลย
ดูลายดิ เนาะผ้าดีมากเลยอ่ะ
อ่านไม่ออก
นี่เป็นงานซิปนะคะ แบบสวมนะ แบบสวมงานก็สวยนะพี่นะ
เออพอคืออันนี้มันองุ่นเขา
ไซส์ M นะคะเป็นแบบกั๊กอุ้ย เจอน้อยนะเจอน้อยนะ เป็นงานปักนะคะ
มันเริ่มแตกต่างกัน
นั่นดูดิโอ้ยสีแบบเป็นโทนสีแบบนี้ออกดีมากพี่ อ่ะใครขายอยู่นะคะใครขายอยู่นะคะมาดูมาชมกันจ้ะ มาดูมาชมกันจ้ะ ใครดูไม่ทันจะดูย้อนหลังก็มาจ้ะมานะคะมาดูย้อนหลังกันจ้ะพี่จ๋า งานเสียงานตำหนิไม่มีเลยพี่ตัวนี้แก๊ปนะคะแก๊ปไซส์ M จ้ะ ยี่ห้อดีจ้ะงานดีค่ะ ราคาถูกนะคะ Gildan ออกอีกแล้วจ้ะ งานซิปนะคะงานซิปสวยมากพี่สวยมาก เนี่ย อุ้ยตัวนี้ อ่ะสวยอ่ะ โอ้ไซส์ M นะ โอ้ยใหม่มากเลยอ่ะเป็นงานปักด้วยนะ งานปักด้วยนะพี่ ดีงาม โอ้ย Gildan มาอีกแล้วนะคะ โอ้ยี่ห้อดีมากเลยพี่ดูดิผ้าโคตรใหม่อ่ะ ผ้าใหม่ผ้าดีมากเลยพี่ ตายละ ดูดิพี่ลายสกรีนแจ่มๆทั้งนั้นเลยอะแต่ละตัว นี่ โอ้ยสวยอะสวยอะดูดิ ไซส์ XL นะโอ้โหงานปักนะพี่นะ งานปักพี่ ดูตรงแขนนะ
เอ๊ะสวยมาก
โอ้ตัวนี้ก็สวยอะงาน Gildan อีกแล้วอะ ออกดีว่ะ สวยมากเลยอะ ดูดิ ลายสวยนะพี่เนาะ แจ่ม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  อ๋อ หายากนะเสื้อที่เป็น เสื้อกั๊กเนี่ยหายาก ไซส์ XL พี่ งานโคตรดีอ่ะ อันนี้ก็ ใส่เสร็จปั๊บก็ แทงปุ๊บเข้าโรงพยาบาลเลย <laughs> Star Wars จ้ะ Star Wars จ้ะ episode เท่าไหร่เนี่ยไม่รู้เหมือนกัน มีหลายภาคจัด Star Wars นะคะ แหลมมาเร็ว
โตเซ
โอ้ยี่ห้อเยอะพี่ยี่ห้อเยอะยี่ห้อเยอะนะคะ
สีเข้ม
สีดำแบบสวยมากเลยอะ แล้วดูด้านหลังเลย นี่
อินเดียแดง
อินเดียแดงค่ะ ไม่แดงได้ไหม เพราะว่าเสื้อมันดำอ่ะ โอ้ยี่ห้อเยอะมากเลยอ่ะ แล้วเป็นยี่ห้อที่แบบ เฮ้ยคนที่เขาแบบขายสเวตเตอร์กันอ่ะเขารู้อ่ะเขาแบบ เขาเก่งกว่าเราอ่ะเอาเป็นว่าคนที่เขาเล่นยี่ห้ออ่ะเขาเก่งกว่าเราอ่ะนะ2XL นะคะ 2XL สีที่เป็นสีเรียบสีดำอ่ะพี่ที่เป็นสีดำแล้วมีลายอ่ะเยอะมากเลยนะเนี่ยเป็นโทนสีแบบเนี้ย ซึ่งโทนสีแบบเนี้ยมันใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงพี่แล้วงานมันสวย นะคะเนี่ย พี่เอาไปแยกโทนสีนะโคตรสวยอ่ะ อุ้ยแจ่มว่ะ ใช้ L นะ ใช้ L สวยมากเลยพี่ เป็นงานซิปนะคะ เนี่ย คืองานเสียงานตำหนิไม่มีเลยอ่ะพี่งานดีมากเลยนะ ไซส์ XL นะคะ แบบสวม เท่าไหร่แล้ววะนั่นอ่ะ
ที่ตัว
90
90 กว่าแล้วเหรอ
90 ตัว
90 แล้วโอ้เยอะว่ะ เฮ้ยถ้า90นี่แสดงว่าได้เยอะกว่าทุกรอบที่เราเปิดอ่ะ นั้น90แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้เยอะได้เยอะ
เกือบร้อยอ่ะ
ลายสวยเนาะ งานดีอ่ะ
แล้วก็อีก
เนี่ยพี่ดูนะตัวที่เป็นงานซิปนะ สภาพดีมากเลยอ่ะ โอ้โห สวยทุกตัวเนาะมาปลดเลยค่ะปลดเลย มาป้ายมา รับรีวิวได้ทุกตัวพี่รับรีวิวได้ทุกตัวพี่จ๋า นี่เลย แคปหน้าจอแจ้งทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยจากงานสวยๆ แคปหน้าจอแจ้งทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ
99
ได้กี่ตัว
99 ตัว
99 ตัวโหยโคตรเยอะอะ สอบนี้ออก99 ตัวนะพี่นะอ่ะ สอบนี้ออก99 ตัวนะ สุดยอดเยอะมาก 99 ตัว
ได้หรือเปล่า
เยอะเยอะพี่เยอะกว่าทุกรอบเยอะกว่าทุกรอบที่หนูเปิดพี่
ลองไหนลองชิมนี่อร่อยไหม ไหนลองชิมนี่มันอร่อยไหม
ลองชิม
ก็ลองชิมก่อนไง ถ้ามันอร่อยจะได้
Leave it like.
อ่ะสั่งสินค้าสอบถามทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะพี่ขาเดี๋ยวไลฟ์นี้หนูขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะแล้วเราเจอกันกับไลฟ์ถัดไปพี่จ๋าสวัสดีค่ะ